สวัสดีครับ สำนักงบประมาณ สำนักนายกรัฐมนตรี ได้จัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติทั้ง หก ยุทธศาสตร์ โดยจะขอแนะนำยุทธศาสตร์ที่ ห้า ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นการจัดสรรงบประมาณรายจ่าย เพื่อการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนาทรัพยากร สิ่งแวดล้อม และใช้ประโยชน์อย่างสมดุล โดยการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน บนสังคมเศรษฐกิจสีเขียว เศรษฐกิจภาคทะเล แก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาหมอกควัน และไฟป่า ลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ บูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม การสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน อนุรักษ์ ฟื้นฟู และป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ความหลากหลายทางชีวภาพได้รับการอนุรักษ์ และฟื้นฟู โดยพัฒนากลไก และมาตรการในการอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์ความหลากหลายชีวภาพอย่างยั่งยืน รักษาพื้นที่ป่า พัฒนาและเพิ่มพื้นที่สีเขียวทุกประเภท ส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจแบบครบวงจร เพิ่มประสิทธิภาพการอนุรักษ์ฟื้นฟู และป้องกันทรัพยากร ป่าชายเลน สร้างความยั่งยืนของฐานทรัพยากรธรรมชาติ ตามหลักโมเดล เศรษฐกิจ บี ซี จี จัดระเบียบการใช้ที่ดิน โดยการจัดทำแผนการจัดการทรัพยากรที่ดิน และป่าไม้ระดับพื้นที่ เพื่อลดปัญหาความขัดแย้ง การใช้ประโยชน์ทรัพยากรที่ดิน และป่าไม้ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ การสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจเพื่อให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รับการฟื้นฟู โดยจัดการคุณภาพน้ำทะเล ลดปริมาณขยะและของเสียลงทะเล รักษาระบบนิเวศและสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์ คุ้มครอง อนุรักษ์ และฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่ง ตลอดจนพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบติดตามเฝ้าระวัง และประเมินผลกระทบจากคราบน้ำมันในทะเล การจัดการผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ เพื่อให้ประเทศสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสร้างขีดความสามารถในการปรับตัวและลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืน บนสังคมที่เป็นมิตรต่อสภาพภูมิอากาศ สร้างความร่วมมือกับภาคีต่างๆ เสริมสร้างขีดความสามารถในการลดมลพิษ และลดก๊าซเรือนกระจกจากภาคอุตสาหกรรม ส่งเสริมการลงทุนเทคโนโลยีคาร์บอนต่ำ รวมทั้งเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนในพื้นที่ป่า เพื่อพัฒนาประเทศมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพระบบตรวจวัด และการแจ้งเตือนภัยสภาพอากาศ และสนับสนุนให้เกิดการปรับตัวเพื่อลดความเสียหายจากภัยธรรมชาติ และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประเทศมีการบริหารจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ และเอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยการแก้ไขปัญหาขยะทุกประเภทอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ป้องกันและจัดการมลพิษจากแหล่งกำเนิด และส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร จัดการคุณภาพอากาศของแต่ละพื้นที่ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบและรายงานคุณภาพอากาศ ปริมาณน้ำเสียได้รับการบำบัดตามมาตรฐานจากระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน รวมถึงการส่งเสริมให้โรงพยาบาลมีการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมได้ตามเกณฑ์ การยกระดับกระบวนทัศน์เพื่อกำหนดอนาคตประเทศ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรดิน ส่งเสริมการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างวินัยและการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ สร้างจิตสำนึกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพิ่มประสิทธิภาพการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงด้านน้ำเพิ่มขึ้น มีการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบ รวมทั้งช่วยเหลือและแก้ปัญหาภัยแล้ง โดยการจัดหาแหล่งน้ำสำรองเพื่อระบบประปา สร้างความมั่นคงด้านน้ำ การผลิต ภาคเกษตร และอุตสาหกรรมให้มีต้นทุนน้ำใช้อย่างสมดุล พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพระบบกระจายน้ำ มีพื้นที่รับประโยชน์จากแหล่งน้ำเพิ่มขึ้น การจัดการน้ำท่วมและบรรเทาสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่เศรษฐกิจ พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำเสีย อนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำ ป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน การเสริมสร้างประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ สนับสนุนการบริหารจัดการน้ำและงานชลประทาน การจัดการแหล่งน้ำทั้งในและนอกพื้นที่ชลประทาน รวมทั้งการจัดหาอากาศยานสำหรับปฏิบัติการฝนหลวง และบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืน การสนับสนุนด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่ออนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน โดยสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สำนักงบประมาณคาดหวังว่าประชาชนคนไทยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยการสนับสนุนการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นมรดกทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าสืบต่อไปในอนาคต สำนักงบประมาณเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลที่ทันสมัยและเชื่อถือได้